สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ชุดโค้งสุดท้ายเนาะ อ่า หลังจากห่างหายไปนานนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ได้ลงโค้งสุดท้ายให้นานมากเลยเนาะ อ่า แอด ไม่สบายแล้วก็ติด อ่า ธุระต่างจังหวัดนะคะ อ่านำแนวทางมาแบ่งปันนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ะ ก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูเนาะว่า แอดเด่นตัวไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดเขียนตัวเด่นไว้ให้เนาะ เผื่ออยากนำไปวิ่งไปรูดนะคะ เด่นสาม เจ็ด แล้วก็เก้าเนาะ อ่ะ เผื่อใครอยากนำไปวิ่งไปรูดนะคะ อ่ะ ส่วนที่ตัวที่แอดคำนวณมานะคะ ตัวที่แอดจับคู่มานะคะ ก็จะมีสามหก สามหกกลับหัวเป็นสามเก้าด้วยเนาะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ สามสี่ เจ็ดสามนะคะ สองสาม สี่เก้า สี่ศูนย์ แปดสาม นะคะ อ่า ส่วนชุดสามตัวเนาะ มาดูกันนะคะ อ่า หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมกลับหัวเนาะ อ่ะ เขียนใส่ตรงนี้นะคะ พี่น้องจ๋า หกเท่ากับเก้า ชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวก็จะมีเก้า สามหก เจ็ด สามสี่ อ่ะ อันนี้แอดตัดให้แล้วเนาะ เป็นตัวกลับ อันนี้ก็ตัดแล้วนะคะ สามสี่ศูนย์ อันนี้ก็ตัดแล้วนะคะพี่น้องจ๋าอ่าถ้าชื่นชอบเหมือนกันเนาะก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนะคะนำไปพิจารณาดูนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ อ่าถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะสามารถแอดไลน์มาได้เนาะอ่ากลุ่มแอดเก็บรายเดือนนะคะเดือนละเก้าสิบเก้าบาทเนาะ อ่าคงไม่แพงเกินไปไม่หนักเกินไปนะคะพี่น้องจ๋าถ้าสนใจเนาะแต่ถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะคะ แนวทางในกลุ่มก็จะมีตั้งแต่หุ้นเช้าถึงดาวโจนส์นะคะ อ่าแต่หน้าช่องแอดลงแค่นอยไทยลาวนะคะห้าลาวก็ไม่ได้ลงแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเวลาไม่ทันนะเพราะว่าออกดึกเนาะแล้วแอดก็ทำงานประจำด้วยเนาะก็เลยไม่ได้ลงแนวทางหน้าช่องนะคะสำหรับห้าลาวก็คือลาวอ่า ลาวสามัคคีลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ประมาณนี้นะคะแล้วก็ลาวสตาร์เนาะ อ่าแอดลงเฉพาะในกลุ่มนะคะแต่ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาติดต่อสอบถามได้นะคะ อ่าสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ